ช็อป
จ๋าเสียงดังตกใจหมด
กินไข่ต้มทั้งเดือนแบบเนี้ยไม่เบื่อบ้างเหรอ
ไม่บงไม่เบื่อมันหรอก ข้าจะเก็บเงินไว้ซื้อที่นา อยากทำไร่ทำนาเว้ย
แล้วทำไมไม่ไปทำงานในเมืองสบายๆแบบฉันล่ะอยู่ในห้องแอร์ไม่ต้องตากแดดตากลมทำนาด้วย
โอ้ยไม่ปงไม่ไปมันหรอกเมืองกรุงทั้งฝุ่นทั้งมลภาวะดูข่าวแต่ละทีนะ ข้าจะเป็นลม อยู่บ้านนอกแบบนี้แหละอากาศก็ดีแล้วอย่างหนึ่งนะสุขภาพจิตอ่ะมันก็จะดีด้วยไงจ๋า
งั้นก็แล้วแต่แกเถอะ
งงทำงานในเมือง คงไม่ทำหรอก
ช็อปเป็นอะไรอ่ะทำไมทำหน้าตาแบบนั้นน่ะ
ก็ ช็อปไม่เข้าใจเลยอ่ะ จ๋าสิ ช็อปไม่เข้าใจว่าการเป็นเกษตรกรทำไร่ทำนามันไม่ดีตรงไหนแล้วอย่างหนึ่งการกินไข่ต้มกับน้ำปลา มันดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ต้องไปสนใจหรอก ดูจ๋าสิทำงานกินเงินเดือนสุดท้ายก็ต้องมายืมเงินบัวใช้อยู่ดี ปล่อยเขาคิดอย่างนั้นไปเถอะเราอยู่ของเราแบบนี้แหละช็อป ถ้าเราได้ดีกว่าเขาอะสักวันเขาคงคิดได้เองแหละ ไม่ต้องไปคิดมากหรอกอะช่วยเด็ดสิจะได้เอาไปลวกกินกับไข่ต้ม ช็อปมากินข้าวได้แล้ว
โอ้ข้าวเยอะแยะน่ากินมากเลยบัว
เอาเลย
โอ้ น่ากินที่สุด
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยบัว
เป็นไงล่ะไข่ต้ม
อร่อยมาก
กินกับข้าวบ้านใครหอมจัง โอ้พี่บัวพี่ช็อปกินข้าวกันอยู่เหรอ
มาสิ
หิวกินด้วยสิโอ้ไปทำงานที่นามานะร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อย
ร้อนเหนื่อยก็กินข้าวเนี้ยไม่ต้องพูด
กินเยอะๆล่ะ
กินไปเลย
ค่อยๆกิน
ข้าวพอไหมเอาอีกได้นะ
ไม่เป็นไรพี่ พี่บัวน้ำพริกของพี่เนี่ยรสเด็ดอย่างนี้เลย
จริงเหรอ
ถ้าพี่ว่างๆนะทำน้ำพริกอะให้น้องไปเล่ขายทั่วหมู่บ้านเลยก็ได้นะ พี่จะได้มีอาชีพเสริม
เออว่าความคิดดีนะเนี่ยเราจะได้มีรายได้เพิ่มไง
แต่อร่อยจริงๆนะพี่
กินกินกิน มาแล้วเหรอ
อุ้ยพี่บัว
อ่ะ ลองเอาไปขายดูนะถ้าสมมติว่าวันนี้ขายหมดอะพรุ่งนี้เราเพิ่ม
ได้เลยพี่โอเคมา
ได้ไหม ขายดีๆล่ะ
โอเคพี่งั้นเดี๋ยวน้องไปขายก่อนนะโอเค น้ำพริกไข่ต้มไหมครับผักลวกด้วยนะครับน้ำพริกไข่ต้มผักลวกนะครับอร่อยอร่อยนะครับชุด20 บาทครับน้ำพริกไข่ต้มไหมครับไข่ต้มน้ำพริกผักลวกจ้า ข้าวไข่ต้มน้ำพริกผักลวกจ้า
อ้าว วันนี้เอาอะไรมาขายเนี่ย
อ๋อวันนี้ได้ข้าวไข่ต้มน้ำพริกผักลวกมาขายจ้ะนี่เป็นสูตรของพี่บัวเขา
อ๋อมีน้ำพริกอะไรบ้าง
น้ำพริกกะปิน้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดงแล้วก็น้ำพริกน้ำปลาจ้ะอร่อยมากเลยนะลองชิมดู
งั้นขอลองชิมน้ำพริกกะปิหน่อย
เอาน้ำพริกกะปินะจ๊ะ
จ้า
อร่อยมากเลยนะลองชิมดู
ชุดเท่าไหร่เนี่ย
ชุดละ20 บาทจ้ะ
โอเคอ่ะนี่
นี่จ้า ขอบคุณนะจ๊ะ
ขายหมดเร็วๆนะจ๊ะ
จ้าขอบคุณนะจ๊ะ ข้าวไข่ต้มน้ำพริกผักลวกไหมครับอร่อยอร่อยเลยนะครับ
เอาไอ้น้องขายอะไรวันนี้
อ๋อวันนี้มีขายข้าวไข่ต้มน้ำพริกผักลวกจ้ะ
มีน้ำพริกอะไรบ้างอะ
อ๋อตอนนี้เหลือน้ำพริกตาแดงอย่างเดียวแล้วอะเหลือ2 ถุง
งั้นพี่เหมาหมดเลย
จริงเหรอจ๊ะ
ถุงละเท่าไหร่
ถุงละ20จ้ะ
โอเค
ถูกๆจ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ
ใครนะชอบ
อะไรเจ้าของอะไรก็ไม่รู้อะ
อ๋อนั่นไงนั่นไง
สวัสดีครับคุณบัวคุณช็อป
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อมะตูมนะครับ วันนี้ผมมาในนามเจ้าของโรงงานครับ ผมเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจประกอบการอาหารแปรรูปครับ ช่วงนี้เนี่ยเทรนด์เรื่องอาหารพื้นบ้านกำลังมาแรงเลย และผมก็ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเกี่ยวกับสูตรน้ำพริกของพวกคุณนะครับ
อือฮึค่ะ
เข้าเรื่องเลยนะครับผมจะมาขอซื้อสูตรน้ำพริกพวกคุณครับ
ซื้อสูตร
ครับ ส่วนเรื่องเงินนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมขอซื้อสูตรพวกคุณสูตรละ5 ล้านบาทครับ
5 ล้าน
ครับ มีทั้งหมด4สูตรก็เป็น20 ล้านเลยครับ
โอ้โห
เออ
20 ล้าน มันเงินก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่า ผมก็ยังไม่เห็นด้วยอะครับ
ฉันก็ไม่เอาด้วยหรอกค่ะฉันว่าคุณกลับไปเถอะนะคะ
อืม
ทำไมล่ะครับนี่มันคือโอกาสทางธุรกิจเลยนะครับ ถ้าพวกคุณได้เงิน20 ล้านไป คุณก็อยู่สบายๆได้เลยนะครับคุณไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรทั้งชีวิตเลยนะครับ
แต่สำหรับผมอะ มันไม่ใช่โอกาสทางธุรกิจเลยนะครับ มันคือการเสียโอกาสมากกว่า ถ้าผมขายสูตรให้คุณไปอะ แล้วผมอะ จะเอาอะไรทำมาหากินล่ะครับ
ใช่ค่ะฉันว่าคุณรีบกลับไปเถอะนะคะ
ยังไงถ้าเปลี่ยนใจ ก็โทรมาที่เบอร์นี้ได้นะครับ ขอบคุณครับคุณบัวคุณช็อป
ครับ ใครจะมาอีกเนี่ยวุ่นวายจริงๆเลย
นั่นน่ะสิ
คนจะทำไร่ทำนาก็ไม่ได้ทำ
สวัสดีค่ะ ดิฉันมิวนะคะ เป็นเลขาของคุณมะตูมบริษัทอาหารแปรรูปนะคะ
ฉันว่าคุณกลับไปเถอะค่ะพวกฉันไม่เห็นด้วยอะค่ะ
ใช่ครับพวกเราบอกคุณมาตูมไปแล้วนะ
แต่วันนี้ทางเรามีข้อเสนอใหม่นะคะ จากตอนแรกเนี่ยที่จะซื้อสิทธิ์สูตรอาหารของคุณน่ะให้เป็นสิทธิ์ขาด ตอนนี้เราอยากให้คุณมาร่วมลงทุนธุรกิจกับเราค่ะ ในการลงทุนตอนแรก พวกคุณไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวค่ะ แต่เมื่อบริษัทได้กำไรมา เราจะแบ่งให้พวกคุณ 50%ค่ะ
เออ ก็น่าสนใจดีนะคะถ้าให้ร่วมหุ้น
ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ คุณจะได้เงินก้อนแรก 10 ล้านบาทนะคะ ก่อนที่จะเริ่มลงทุนด้วยซ้ำค่ะ
อืมเอาไงอะช็อป
อืม ชอบว่าอย่างน้อยเราก็ได้เป็นหนึ่งในเจ้าของธุรกิจอะ
ใช่ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นเอกสารที่เตรียมไว้ให้นะคะ เชิญดูกันก่อนได้ค่ะ
อืมมีสัญญาแบบนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
แสดงว่าพวกคุณตกลงจะทำธุรกิจร่วมกับเราแล้วใช่ไหมคะ
ตกลงค่ะ
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันค่ะ
ยินดีเหมือนกันนะคะ
ช็อป
อ้าวจ๋า มาทำไมอะ
ฉันตกงานอะ ฉันขอทำนากับแกได้ปะ
ฮะ ทำงานกับฉันเนี่ยนะ ฉันว่า แกมาทางไหนอะกลับไปทางนั้นเถอะ
ช็อปก็อย่าไปล้อเล่นจ่าเขาแบบนั้นสิ จ๋า
จ๋า ฉันล้อเล่นอะ กระเป๋านี่ถือมาไกลมาฉันช่วยถือ ความจริงอะ ฉันก็ไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกำอะไรหรอกนะเราอะมันคนบ้านเดียวกันเป็นเพื่อนบ้านกันอะ มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันถูกไหม
อืม
เอาอย่างนี้ แกตามพวกฉันสองคนมาเดี๋ยวฉันพาไปดูงาน
มา ที่นาทั้งหมดเนี่ยเป็นของฉันกับช็อปเอง
จริงเหรอ
อืม
นาทั้งหมดนี้เลยเหรอ
อืม ฉันไม่ได้จะให้แกมาทำนาหรอก จะให้มาเป็นฝ่ายผลิตน่ะ
ฝ่ายผลิต
อืม
อุ๊ย
พวกฉันสองคนอะทำธุรกิจไข่ต้มแล้วก็มีน้ำพริกส่งออกด้วยนะ
ทำไข่ต้มมาเหรอ
อืม
ช็อป ฉันขอโทษนะ ที่ดูถูกแกกินไข่ต้มในวันนั้นอะ
จ๋า แกกับข้าก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วนะ อย่าหาว่าข้าสอนเลย แก ไม่ควรดูถูกคนอื่นนะ ถึงข้ากับบัว จะชอบกินไข่ต้มชอบกินน้ำพริกแต่พวกเราทั้งสองคนน่ะ ก็กินในสิ่งที่รักทำในสิ่งที่ชอบ พวกเราทั้งสองคนน่ะเลยประสบความสำเร็จแบบนี้ไง
อืม ขอบคุณพวกแกสองคนมากเลยนะที่ช่วยเหลือฉันมาตลอด
ยังไงเราก็เพื่อนกันมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันถูกไหม
อืม
ไปเดี๋ยวฉันทำไข่ต้มให้กิน
อืม
เอาน้ำพริกสูตรไหนดี
เออน้ำพริกเผาได้ไหมฉันชอบกินน้ำพริกเผา
ได้เลย
วันนี้สูตรเด็ดเลยนะ
อืม